สวัสดีชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนในช่วงนะคะเดือนมิถุนายนนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ของคุณเป็น3คทาค่ะ3คทาแปลว่าการ take action การเรียกร้อง3คน3ความการที่คิดถึงคนไกลหรือคิดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอนาคตความมั่นคงแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะก็นะคะสิ่งดีๆที่นะคะเกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้นำเก็บไปใช้ส่วนเรื่องใดที่เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีนะคะก็ขอให้นะคะนำไปวางแผนลดความเสี่ยงนะคะการดูดวงในวันนี้มันเป็น general reading อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็แอดไลน์ปัดโหรา99นะ เดี๋ยวดูว่าพลังงานไพ่5ใบมาบอกอะไรนะคะในเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ Temperance ค่ะ Temperance เป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีธนูหรือเกิดในเดือนนะคะธันวาคมเป็นพลังงานของการปรับสมดุลปรับความเข้าใจการศึกษาดูใจไพ่เป็น World ค่ะชาวต่างชาตินะคะคนไกลนะคะบางคนก็เจอคนมีสีมีตำแหน่งไพ่เป็น The Fool ค่ะไลฟ์สไตล์เพื่อนชาวต่างชาติมีความเป็นไปได้นะชาวราศีมีนคุณน่าจะเจอใครที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ในลักษณะของไลฟ์สไตล์เพื่อนหรือชาวต่างชาติและเป็น energy ของการเป็น Temperance ด้วยนะ Temperance แปลว่าการศึกษาดูใจเจอคนที่มันรู้สึกแบบเฮ้ย เคมีตรงกันดีเข้ากันได้ดีนะคะ6เหรียญค่ะคุณต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือต้องการได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นพลังงานค่อนข้างบวกมากเลยนะชาวราศีมีนที่คุณกำลังเจอใครสักคนจากที่ผ่านมาเรื่องราวคุณดูมี energy ของความที่เขาเรียกว่าอะไรนะดราม่าความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่ไพ่ในวันนี้ของคุณค่ะ นะใบแรกขึ้นมา3คทามันแปลว่าอะไรนะคนไกลหรืออนาคตใช่ไหมแล้วดูไพ่ของคุณในวันนี้สิคุณมีเกณฑ์ของการได้ศึกษาดูใจได้เจอใครที่เคมีค่อนข้างตรงกัน ได้เจอพลังงานที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณไม่เคยได้รับและคุณได้รับมันนะคะแล้วก็คุณอาจจะอยู่ใน status ของอย่าง Queen ถือเหรียญนะคะ มันหมายถึงผู้หญิงสวยและรวยมากแต่ไม่ค่อยลงตัวเรื่องของความรักนะคะแล้วรวมถึงอาจจะแปลว่านะคะ เขากำลังนะคะเข้ามาใน energy ที่มองเห็นว่าคุณอาจจะดูมีความเย่อหยิ่งในความสัมพันธ์สักหน่อย <laughs> นะคะเขาเลยอาจจะพยายามนะ take care ดูแลนะพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกับคุณเพื่อนะพยายามสร้างปฏิสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนค่ะในเดือนนะคะมิถุนายนสำหรับปัดมองแล้วเนี่ยมันมีพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบวกเลยแหละนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคนรักคนรู้ใจด้วยนะว่านะคะชาวราศีมีนเนี่ยคนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือคนที่เขากำลังเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขามีพลังงานไพ่ที่นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวขออีก5ใบค่ะดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนไพ่ของคุณใบล่าเป็นไพ่ของ6คทา6คทาเป็นพลังงานไพ่ของโอกาสคุณอาจจะขอโอกาสจากเขาหรือเขาอาจจะขอโอกาสจากคุณเดวิลค่ะ ชาวราศีมังกรหรือเกิดในเดือนมกราคมหรือพลังงานไพ่ของความเสน่หา นะคะพลังงานไพ่ของกิเลสตัณหาเสน่หาชาวราศีกันหรือเกิดในเดือนกันยายนค่ะ9เหรียญมาอีกแล้วเห็นไหม ปัดว่าแล้วแหละว่ามันอยู่ในพลังงานของความที่เช่นนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ได้นะ เป็นแบบถ้าในมุมของเขาคือเขาก็อาจจะเป็นผู้หญิงสวยแล้วรวยมากหรือเป็นผู้ชายที่แบบหล่อดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเลือกได้นะคะและในพลังงานนี้มันเป็นพลังงานที่เหมือนประมาณว่ากำลังเข้าหาใครสักคนที่แบบ มาดูว่าฉันต้องการที่จะเอาชนะหรือนะคะ เขาอาจจะกำลังต้องการที่พยายามแบบให้แบบ support คุณดูแลคุณให้คุณเพื่ออยากจะเอาชนะคุณนะก็น่ารักดีนะเป็นอีกมุมนึงที่ชาวราศีมีนได้เจอเนาะนะคะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ Sustain ไปไปกลับกลับ อีโก้ควบคุม control นะคะและใบสุดท้ายค่ะเป็นไพ่ของ Judgment ค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Temperance ค่ะไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็น Judgment อยากจะบอกเลยนะชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะคุณน่าจะเจอนะโชคชะตาบุญธรรมกำแต่ง ให้เจอใครสักคนหนึ่งจากการเดินทางหรือคนไกล ก็เป็นราชการเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้ามาหาคุณด้วยไลฟ์สไตล์ที่แบบ friendly ขี้เล่นไม่ผูกมัด และในสิ่งที่เขามองคุณหรือคุณมองเขาน่าจะอยู่ในความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียบหรูดูแพงย่อหยิ่งจองหองต้องการเอาชนะนะคะแล้วในสิ่งที่นะ คุณกับเขากำลังปฏิสัมพันธ์กันอยู่ในตอนนี้เวลานี้คือนะการเอาชนะใจด้วยการที่แบบใส่ให้ใส่เปแบบนี้ก็ได้เนาะมีความเสน่หาอยู่ในนั้นนะคะแล้วไพ่ของคุณเป็นหกคทาค่ะนะมันมีไพ่ของความพยายามนะที่จะนะสร้างเรื่องราวนะคะที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโมเมนต์ความรักนะที่มีทั้งความเสน่หาด้วยความเอาชนะด้วยฉันกำลังดูหนังเรื่องอะไรอยู่นะกำลังนึกอยู่นะนึกไม่ออกนะคะ แล้วก็นะคะมีความพยายามเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุม control นะคะมีความหึงเล็กๆอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็นะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันนะแต่หึงคนนี้ห่วงคนนี้ นะ <laughs> แบบนี้ได้นะชาวราศีมีนนะเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่านะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนปัดว่ามี story ความรักอยู่ในนั้นเนาะนะคะเดี๋ยวดูไพ่ความคิดความรู้สึกดีกว่านะป่านนี้ชาวราศีมีนกรี๊ดแล้วนะนะคะ ดูซิว่าไพ่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีมีนค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานไพ่อะไรเอ่ยค่ะ ใบแรกของคุณค่ะ เป็นไพ่ของควีนถือถ้วย กรี๊ดสิจ๊ะรออะไร ไพ่ควีนถือถ้วยค่ะนะคะ คุณต้องการให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ หรือเขาต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ มันมีความที่อยากจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวจริงอยู่ในนั้น ไพ่เป็น The Magician ด้วยนะ The Magician แปลว่าการบริหารจัดการการทำอะไรสักสิ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้คนคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ หรือกลับมาในความสัมพันธ์ หรือให้นะคนนี้เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ พลังงานไพ่เป็น The Sun ด้วยค่ะ คุณคือแสงสว่างของตัวเขา คือความสำเร็จ คือความรู้สึกดี เวลาเจอคุณทีไรชีวิตฉันรู้สึกวูบวาบนะคะ แล้วก็ร้อนแรง <laughs> น่ารักดีนะคะ ประกอบกับนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้กวนๆคุณก็ได้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะนะ เป็นขี้กวนๆคุณก็ได้ ทำให้แบบต้องขัดแย้งกันสักเล็กน้อยนะ ถึงจะทำให้รู้สึกดีอะไรแบบนี้ได้นะคะ และพลังงานไพ่ค่ะ เป็นไพ่ของ Hierophant ค่ะ อาจจะอยู่ในความต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ Hierophant เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวเนี่ย แอบรู้สึกนะว่านะคะ เขาก็เองก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าดูไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ของอะไรนะ บุญธรรมกำแต่งใช่ไหม ในไพ่ของเขาก็มีไพ่ในความรู้สึกที่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของบุญวาสนาพรหมลิขิตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ต้องไปดูนะว่านะ ความคือคุยกันมาแล้วเนี่ยลองไปดูซิว่าเขาเคยพูดแบบนี้หรือเปล่านะคะไพ่ของคุณกับเขาเป็นไพ่ของคุยแปดคทาค่ะ แปดคทามันค่อนข้างแปลว่าเคมีตรงกันมาก หรือคุณกับเขาเจอกันในลักษณะของชาวต่างชาติรักออนไลน์นะคะ แล้วค่อนข้างจะเคมีตรงกันมาก อาจจะอยู่ในโมเมนต์ของการเขาเรียกว่านะคะพุ่งพุ่งพุ่งในเรื่องของฮอร์โมน อารมณ์ ความรู้สึกเคมีนะคะ แล้วแปดคทาเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่า เจอกันคบหาดูใจกันเนี่ยค่อนข้างจะปฏิสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบรวดเร็วแบบนี้ด้วยก็ได้นะ ระวังนิดนึงค่ะนะคะในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะระวังความเหมือนกันจะทำให้เป็นประเด็นกันได้นะแค่นั้นเองนะไพ่ของคุณในตอนไพ่ของเขาในตอนนี้มี2ถ้วยอะว้าวชาวราศีมีนคุณได้ไพ่ของความรักความจริงใจของคนหนึ่งที่พยายามแบบจะปฏิสัมพันธ์กับคุณมานะคะหรือในที่นี้มันแปลว่าเขากำลังนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะตัดสินใจที่อยากจะนะคะคอมมิชเมนต์กับคุณก็ได้นะชาวราศีมีนนะคะ พลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของสองคทาค่ะการพิจารณาการแอบส่องการแอบดูไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ เด็กถือคทาค่ะเป็นพลังงานไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็ไพ่เป็นอัศวินถือเหรียญค่ะเป็นไพ่ของคนมาจีบว้าวดูสิในไพ่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในที่นี้ชาวราศีมีน เขารู้สึกเคมีตรงกับคุณมาก เข้ามาหาคุณด้วยความรู้สึกแบบใจมานะ ไม่ใช่เคมีอารมณ์หรือกิเลสเสน่หามานะ แล้วเขาก็พิจารณาแล้วว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีแบบตัวเลือกในความสัมพันธ์ก็จริงนะ แต่เขาพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยเขาอยากจีบคุณ เขารู้สึกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เนาะหุยอิจฉา ชาวราศีมีน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในปัจจุบันเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ปันเห็นพลังงานไพ่ในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับใครที่กำลังคิดในเรื่องราว เช่น ฉันอยากเจอคู่ ฉันอยากเจอใครที่เป็นอนาคต ฉันอยากได้ความมั่นคงในความรัก ฉันจะทำยังไงดีให้ความรักของฉันสมหวัง ในพลังงานไพ่ในตอนนี้ที่ขึ้นมาบอกเลยชาวราศีมีนคุณอาจจะต้องไปไหว้พระ ไปขอพร ไปทำบุญ ไปเดินทาง ไปต่างประเทศ นะจ๊ะ <laughs> คุณมีสิทธิ์จะได้เจอใครที่แบบเฮ้ย มีเรื่องของบุญวาสนานำพาแล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้น เขาอยากให้คุณเป็นตัวจริง แม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณ แล้วเขาเข้ามาหาคุณด้วยเคมีที่เรียกว่าดีมากๆ จริงใจ เลือกพิจารณาคุณแล้ว อยากจีบคุณ อยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ หรือในที่นี้อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะ เรียกว่าอะไรนะ เจอคุณแบบรักออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับการทำงานก็ได้ แล้วอยากให้คุณเป็นตัวจริง แล้วมันค่อนข้างเป็น The Sun ด้วย สุดยอดเลยทีเดียว แล้วเขาหาวิธีเขาหาคุณด้วยอย่างที่ปัดบอก เขาอาจจะอยากเอาชนะคุณ เช่น เปย์คุณ ให้คุณ ต้องการอะไรนะ อยากจะ control คุณนะคะ แบบนี้ก็ได้ ยิ่งเห็นคุณนิ่งๆ ยิงๆ โอ้ยเนี่ยอยากเอาชนะคุณมากเลยนะ ชาวราศีมีนนะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะที่เป็นแบบนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีมีนที่อยากมาดูดวงอาจารย์ปัด อาจารย์ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหน ในทุกคู่คุณสามารถไปกันได้หมด ถ้าคุณเลือกที่จะเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเรา เลือกที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ คุณสามารถไปได้อย่างทุกคู่ทุกคนอย่างแน่นอน และในเกณฑ์เรือนชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ คุณสามารถจะเจอใครได้ในความสัมพันธ์และค่อนข้างจะเป็นคนที่เคมีตรงกันจริงๆ ลงตัวจริงๆ ใช่จริงๆ และถ้ายิ่งเจอกันในโมเมนต์อย่างที่ปัดบอกเดินทางชาวต่างชาติรักออนไลน์ ในการทำงาน มีความเป็นไปได้เลย และเข้ามาใน energy แบบปัดบอกนะ บอกเลยว่ามีสิทธิ์เป็นตัวจริงได้แน่นอน บางทีเวลานั่งทำคลิปวิดีโออย่างนี้นะ เราก็บอกนะว่ามันเป็น general reading นะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเอง แต่หลายๆคนก็จะคอมเมนต์มาว่าแม่นมาก นึกว่าดูดวงส่วนตัว นึกว่าอยู่บ้านเดียวกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์เลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวขอไพ่บทสรุปให้ชาวราศีมีนหน่อยค่ะ ในขณะที่คุณกำลังจะต้องการ take action กับใครคนใดคนหนึ่งกำลังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะไปต่อกับคนนี้ดีไหม ฉันจะให้โอกาสคนนี้ดีไหมอาจ้ะไปเลยจ้ะนะคะ ไพ่เป็นควีนถือกระทาค่ะ ควีนถือกระทาเป็นพลังงานไพ่ของผู้หญิงที่แบบ ชาวราศีมีนได้ไพ่ที่น่ารักนะ ได้ไพ่ทั้งผู้หญิงสวยแล้วรวยมากและผู้หญิงที่ทำงานเก่งแต่ไม่ค่อยลงตัวเรื่องของความรักและในตอนนี้คุณกำลังเจออะไรที่มันดูเป็นความใช่จริงๆด้วยนะคะไพ่คุณได้ทั้งควีนถือกระทาไพ่ของ The Empress ค่ะนะคะไพ่ของ4กระทาจ้ะว้าวใครแปลไพ่ตามปัดในที่นี้นะมันเป็นพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างดีจริงๆไพ่1เหรียญค่ะเห็นไหมพลังงานไพ่คำแนะนำหรือไพ่บทสรุปในเรื่องราวความรักของคุณปัดไม่เห็นไพ่มันบอกถึงอะไรที่ไม่ดีเลยคุณสามารถที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ดูสิ ควีนถือกระทา คิงถือกระทา4กระทา1เหรียญแล้วก็ The Empress ค่ะมีสิทธิ์ที่จะลงตัวแบบ Happy Ending ได้นะคะเขาอาจจะอยากได้คนที่ค่อนข้างตรรกะและเหตุผลนะไม่ใช่อยากได้ผู้หญิงงองแงงหรือยังไม่อยากได้ผู้ชายที่แบบ เด็กเกินไปที่จะต้องมา take care ดูแลเขาอยากได้คนที่ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่การงานดีโตเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นแม่ของลูกมีความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือฐานะการเงินระดับหนึ่งมีตรรกะและเหตุผลดีในการเข้ากันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาฐานะเงินทองเขาสามารถไปกับคุณได้และ commitment กับคุณได้ นะคะและพลังงานไพ่ของคุณเนี่ยนะคะไพ่คำแนะนำและบทสรุปของคุณในตรงนี้ปัดมองว่ามันค่อนข้างให้พลังงานในลักษณะของคำว่าบวกพอสมควรอย่างที่ปัดบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าคุณอาจจะเจอใครที่กำลังจะมาขอคุณแต่งงานก็ได้ถ้าไพ่2ใบนี้แปลบวกแบบสุดๆเลยนะแปลว่าคุณกำลังจะได้แต่งงาน แปลบวกสุดๆเลยมันแปลว่าคุณกำลังจะได้แต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนในช่วงเดือนนะคะมีนาคมนี้ละกันก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนนะคะทุกท่านสุขสมหวังประสบความสำเร็จพบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงและใครสนใจที่ดูดวงเป็นการส่วนตัวชาวราศีมีนต้องมาถามแน่นอนค่ะว่าอาจารย์คะหนูเจอเขาจริงๆค่ะเขาเป็นเนื้อคู่หนูไหมนะคะมีวันเดือนปีเกิดของเขามาด้วยนะจะตอบเนื้อคู่ได้เป็นเนื้อคู่แบบไหน นะคะถ้าคุณสามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ปัจจะบอกคุณนะคะหรือบอกวิธีการทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ซึ่งไม่ได้ confirm นะว่ามันจะได้ทุกคู่ทุกคนแล้วแต่ในวันเดือนปีเกิดของใครที่มันจะบอกและรวมถึงการมาดูในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เราต้องรู้ด้วยนะว่าเขาคิดเขารู้สึกกับเราอย่างไงแล้วเราจะได้ไปต่อถูกเนาะถ้าเกิดเขาคิดเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราแปลว่าเราไม่ได้มโนไปเองอันนี้ค่ะเต็มที่ได้เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนที่จะมาดูดวงส่วนตัวต้องตั้งคำถามว่านะคะเขาเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่นะเราคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ต้องไปอย่างไรในความสัมพันธ์ให้ประสบความสำเร็จเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามชาวราศีมีนที่สุขสมหวังนะคะก็ขอให้ฝาก subscribe อาจารย์ไปด้วยนะคะก็ยิ่งขอให้สุขสมหวังมากยิ่งขึ้นเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของตัวเองเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ